ศรีสะเกษซ้อมวันแรกที่อเมริกาลั่นปรับตัวได้แล้ว เสี่ยฮุยยันมีดีพอที่จะน็อกเอสตราด้าเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ลงซ้อมวันแรกที่ LA สหรัฐอเมริกา ลั่นปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศ และเงื่อนไขเวลาที่แตกต่างกับเมืองไทย 14 ชั่วโมงได้แล้ว มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังแน่ ด้านเสี่ยฮุย ยืนยันต่อนักข่าวไทยในอเมริกาว่าเจ้าแหลมศรีสะเกษมาอเมริกาเที่ยวนี้ฟิตและพร้อมมากที่สุดมั่นใจ 100% มีดีพอที่จะน็อกเอสตราด้าย้ำแค้นให้หายคาใจแน่นอน ในขณะที่ชาวไทยในอเมริกา จองตั๋วที่โปรโมเตอร์จัดให้อยู่โซนเดียวกันร่วมเชียร์ถึง 300 คน และคาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นอีก พร้อมเตรียมจัดขบวนกองยาวนำศรีสะเกษขึ้นเวทีอีกด้วย ความเคลื่อนไหวศึกรีแมตช์หยุดโลกศรีสะเกษเอสตราด้าล่าสุดเมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 18 เมษายน ตามเวลาท้องถิ่นที่นครลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงกับเช้าตรู่วันที่ 19 เมษายน ตามเวลาในประเทศไทย เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น และทีมงาน ซึ่งเดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกาใน 1 วันเต็ม ได้ลงซ้อมเป็นวันแรกที่ห้องฟิตเนสภายในโรงแรมเลเนสซองลอสแอนเจลิสแอร์พอร์ตโฮเทลภายใต้การคุมเข้มของผู้จัดการเสี่ยหุย นายสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์เทรนเนอร์โค้ชป๊อปนายโชคชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์โดยเจ้าแหลมศรีสะเกษเริ่มด้วยการวิ่งสายพาน 1 ชั่วโมงเต็ม รวมระยะทาง 10 กิโลเมตร พร้อมกับฟังเพลงลูกทุ่งอีสาน เพลงโปรดที่เตรียมมาจากเมืองไทยไปด้วยอย่างสบายใจ ไม่มีอาการเครียดเหงื่อไหลผ่านชุดคุมน้ำหนักจนเปียกชุ่มสายพาน จากนั้นต่อด้วยการลงนวมล่อเป้ากับโค้ชป๊อปเพื่อทบทวนแผนการชกอีก 4 ยก ยกละ 3 นาที โชว์พลังหมัดอัดเป้าหนักหน่วง สร้างความพอใจต่อทีมงาน เสร็จแล้วก็พักขึ้นไปอาบน้ำทานอาหารเตรียมลงมาพบกับกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสที่มาเยี่ยมให้กำลังใจในช่วงบ่าย พร้อมกับการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไทยในนครลอสแอนเจลิสเพื่อยืนยันความพร้อมแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย เจ้าแหลมศรีสะเกษเปิดเผยว่า ตอนนี้ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศและเวลาที่แตกต่างกันถึง 14 ชั่วโมง ระหว่างลอสแอนเจลิสกับเมืองไทยได้แล้ว น้ำหนักตัวตอนนี้คุมได้แล้ว ไม่มีปัญหาเกินอยู่เพียง 2-3 ปอนด์กินอาหารได้ปกติ และได้โทรติดต่อคุยกับภรรยาสาว น้องจ๊ะจ๋าตลอดทำให้มีกำลังใจ มีความสุขไม่เครียด และในวันที่ 19 เมษายนนี้ ตามเวลาในประเทศไทย น้องจ๊ะจ๋าจะเข้าวัดถือศีลบวชชีพราหมณ์ที่วัดสังฆทานพระราม 5 จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นเวลา 3 วัน เพื่ออุทิศผลบุญเป็นกำลังใจให้ผม ป้องกันได้สำเร็จ หลังจากนั้นน้องจ๊ะจ๋าจะเดินทางไปร่วมเชียร์ผม ผ่านการถ่ายทอดสดที่บ้านเกิดของผม รวมกับพ่อแม่ของผม และชาวบ้านใกล้เคียง ที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษอีกด้วย โดยมีการติดตั้งจอโปรเจคเตอร์ยักษ์ให้ร่วมกันเชียร์ ตอนนี้ถือว่าสภาพจิตใจ และสภาพร่างกายพร้อมมาก มั่นใจสุดๆครับ ด้านเสี่ยฮุยเปิดเผยว่าเจ้าแหลมศรีสะเกษถึงสหรัฐอเมริกาวันแรกตอนดึกก็ปรับตัวได้ดี นอนหลับได้สบาย ตื่นมาก็หน้าตาอิ่มเอิบทำให้ทีมงานพอใจมาก ที่นักมวยปรับตัวได้เร็ว อาจเป็นเพราะเคยชกที่สหรัฐอเมริกามาแล้ว 3 ครั้ง น้ำหนักตัวตอนนี้ก็เกินอยู่แค่ 3 ปอนด์ที่จริงแค่ 2 ปอนด์แต่ปล่อยให้ทานเต็มที่บนเครื่องบิน เพื่อไม่ให้ล้ากับการเดินทาง น้ำหนักก็เลยขึ้นมานิดหน่อย ถือว่าเรื่องเล็กมาก ตอนนี้ซ้อมได้เต็มที่กินได้ปกติ เป็นการคุมน้ำหนักที่ดีกว่าทุกครั้ง วันชั่งจริงเหยียบตาชั่งครั้งเดียวผ่านแน่ ส่วนการซ้อมที่ LA จะซ้อมวันละ 2 รอบ คือรอบเช้า 11 นาฬิกาและรอบค่ำเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งเป็นเวลาใกล้เคียงกับเวลาชกจริง ให้มีความพร้อมมากที่สุด เสี่ยฮุยกล่าว